โอ้ น้ำขุ่นครับ เอ๊ะ น้ำคลองมันเข้าบ่ น้ำขุ่น บ่ถืกเลย มาเบิ่งเบ็ดครับ มาเบิ่งเบ็ด เอ๊ะ บ่ถืกเลยเนาะ หลอกปลาให้ปลาบืนครับ นี่ เฮ็ดทางให้มันบืนจากร่องน้ำลึกหม่องนี่ มันเข้านาครับ นี่ หลอกให้มันเข้า เฮาก็เฮ็ดทางมัน นี่ ตัวหยังมุดตะคุ่มตะคุ่มอยู่นั่นน่ะ เต่าตัวนี่ เพิ่นมุดมานี่ เอ้ย เต่า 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 เห็นบ่ครับ เพิ่นมุดมานี่ นี่ นี่ เต่า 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 น้ำคลองเข้าครับ มันขุ่น น้ำคลองเข้ามันขุ่น บ่ติดเลยแนวนี้ เบิ่งดูหลังนี่ เอ๊ะ น้ำคลองมันเข้ากับน้ำขุ่นบ่ถืกเลย เบ็ดก็ได้ ว้าย อ๋อ เหลือสองหลังนี่ เงียบกริบเลย น้ำมันขุ่น น้ำคลองมันดันเข้า เดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่ โอ้ น้ำคลองมันเข้าครับ เฮ้ย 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 อย่าบอกว่าโดน เฮ้ย โดนเปล่าวะ เฮ้ย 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 ดึงแล้ว ดึง ดึง หรือว่าโดนอะไรวะ โอ้ย โอ้ย หักต้นไม้ นึกว่าถืก ยึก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  ถืกฮากไม้จ้อย <laughs> บ่ายๆ นี่ก็มาเลาะเบิ่งทำเลใส่เบ็ดปลาค่อครับ เดี๋ยวสำรวจกัน น้ำเพิ่งมีครับ เบิ่งกัน สำรวจกันว่ามีปลาบ่อนบ่ สิมาหยอดเบ็ดปลาค่อครับ บ่ายเนี่ย ก่อนอื่นก็ย่างสำรวจก่อน นั่งสำรวจก่อน น้ำใหม่แล้วก็มันมีน้ำคลองดันเข้ามา เพราะมันเป็นสีดำๆ สิมีปลาอยู่บ่ น้ำมันคือสีขุ่นๆ นี่น้ำคลองดันเข้ามาครับ มันได้ขุ่น ที่แรกน้ำฝนมันใสๆ ขอสำรวจทำเลก่อนครับ ว่าเป็นตาหยอดบ่ มื้อนี้สิเอาเขียดอีโม่มาล่อมันครับ คือว่าเนาะ น้ำขุ่นสีแดงๆ น้ำสีโอวัลติน บ่มีบ่อน บ่มีบัว บ่มีเบะเลยวะ เป็นตาบ่เนาะ มีปลาบ่นั่น หรือว่ามัน ตอนน้ำแห้งมันตายเบิดบ่ ปลาก็ได้ คือบ่มีบัวมีเบะ ปกติถ้าย่างนี่มันจะบัวบะ บัวบะ บัวบะ สำรวจก่อน สำรวจก่อน ก่อนสิลงเบ็ด บ่แน่ใจว่ายังมีปลาบ่น้อครับ อุ้ย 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 สำรวจก่อน สำรวจก่อน เอ้า โอ้ย ตั้งแต่ฝนตกนี่ผักบุ้งงามขนาดครับ ผักบุ้งขึ้นไวขนาด สิเพียงเข่าแหละผักบุ้งก็ได้ วันนี้สิเก็บผักบุ้งแล้ววันนี้ คลิปหาปลาบ่ทันมีก็คลิปเก็บผักบุ้งไปก่อนเด้อครับเด้อ โอ้ย หญ้านี่ก็ต้องแม่นฝนตกนี่ขึ้นไวคัก จนจื่อทางบ่ได้แล้วนี่ ขึ้นไวคักจนจื่อทางบ่ได้ละ ลอบก็ใส่หลายจนเปื่อยมุ่นเอเล่เบิดแล้วครับ พี่น้อง <laughs> โอ้ย กว่าสิหาพ้อ มุ่นอาญะละ ลอบก็ได้ อ๋อ แล้วน้ำก็เริ่มเข้าแล้วครับ ท่วมหลังตีนหลังเท้าแล้วครับ แล้วน้ำก็หลายแล้วครับพี่น้อง น้ำเข้าหลายแล้วบัดนี้นะ เอา สิได้ใส่เบ็ดใส่มองกับบัดนี้ละ อ้าว น้ำหลายแล้วครับ น้ำหลายแล้วบัดนี้ โอ้ พอได้น้ำแล้วก็เขียวกุบทีบบัดนี้ อ้าว สำรวจทำเล หาหยอดเบ็ดแล้วบัดนี้ สิมีปลาเหลือบ่น้อ มันตายแล้ง มีแต่น้ำซื่อๆ บ่น้อ